สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับนพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนำรถปีใหม่ๆนะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับ เป็นรถรุ่นนี้เป็นตัวสูงเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานนะครับ อยากได้รถปีใหม่ๆ ผ่อนสบายๆนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้า Mazda BT ห้าสิบ Pro Freestyle สองจุดสอง Cab นะครับ คันนี้เป็นตัว Hi-Racer นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Thunder ด้วยนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชุดนี้สวยจริงไหมครับ มามาดูเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับสีดำนะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์ตัวเดิมค่อนข้างสวยดุเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ยางเต็มดอกเลยนะครับ เป็นยาง เอ ที ด้วยนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ และแม็กอลลอยนะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้ค่อนข้างสดไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ สีดำนะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ มือจับเป็นชุดโครเมียม และมีกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดตัวเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากเอาไปแต่งเพิ่มนะครับ คันนี้ต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hi-Racer นะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับอ่า บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ สัญลักษณ์ตัวเดิมนะครับ Mazda สัญลักษณ์ตัวเดิม มือจับนะครับ ตัวนี้เป็นชุดโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับกันชนเดิมโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ กุญแจทุกตัวนะครับ ยังไม่เคยเจอกุญแจนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการคลายตัวเลยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เอาแบบใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ฟรีทุกอย่างแน่นอนนะครับ ไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ว่ากว้างขวางแค่ไหนนะครับ ไปตามมาเลย มา มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับ รถค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ดูจากคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ริ้วรอยนิดเดียวก็ยังไม่มีนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้าน เป็นพวงมาลัย power นะครับ มาที่เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ชุดเดิมโรงงานนะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ สาย AUX หรือเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ คันนี้ Air Manual สี่ ระดับนะครับ และเกียร์ หก สปีดเลยนะครับ เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีดำนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ คันนี้ใหม่จริงแค่ไหนนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับ และไฮไลท์นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่ มื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับเป็นไมล์จริงๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงนะครับว่าสดแค่ไหนตามไปเลยครับมามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับไล่จากฝากระโปรงบนเลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับยังไม่มีการขยับนะครับเม็ดอักนะครับทุกตัวนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับเป็นตัวเดิมหมดเลยนะครับและในส่วนของกำลังเครื่องนะครับตัวนี้เป็นกำลังเครื่อง สองจุดสอง นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับในส่วนของคันหน้านะครับด้านข้างนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับโครงสร้างเดิมเลยนะครับคันนี้ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับยังสดใสเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดกันนะครับสำหรับ Mazda บี ซี ห้าสิบ Pro นะครับ Freestyle นะครับตัวนี้เป็น ตัว Thunder เลยนะครับเป็นรถปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับเปิดราคาเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับท่านใดที่อยากออกรถนะครับทางเรานะครับยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับย้ำนิดนึงนะครับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับยิ่งใกล้สงกรานต์นะครับตอนนี้นะครับให้เข้ามาเลยนะครับเรายังมีส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับเกษตรกรนะครับเพียงแค่ท่านมีโฉนดที่ทำกินนะครับไม่ว่าจะเป็นครุฑแดงนะครับสปกนสสามทปทห้านะครับที่เช่านะครับและปลูกมันสำปะหลังปลูกยางนะครับสวนอ้อยนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวควายแพะแกะหมูนะครับพวกนี้ยื่นกู้ได้หมดเลยนะครับในส่วนของพนักงานบริษัทนะครับที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีนะครับเพียงแค่ท่านมีใบรับใบรับรองเงินเดือนนะครับหรือ statement นะครับและตัวนี้นะครับยื่นกู้ได้นะครับวันเดียวอนุมัติได้เลยนะครับในส่วนของพนักงานนะครับทั่วไปนะครับที่รับเงินสดนะครับขอให้ท่านมีองค์กรที่ทำงานจริงนะครับและออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้ท่านได้นะครับมีเบอร์โทรนะครับ ของผู้มีอำนาจลงนามนะครับที่สามารถให้ checker นะครับหรือไฟแนนซ์โทรตรวจสอบได้นะครับว่ามีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรนะครับตัวนี้ก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ขายนะครับท่านที่ขายของอยู่ตลาดสดนะครับเพียงแค่ท่านมีใบเช่าแผงนะครับหรือถ้าจดทะเบียนพาณิชย์การค้าอะไรพวกนี้ยิ่งเป็นการดีเลยนะครับแค่นี้ก็ยื่นกู้ได้เลยนะครับในส่วนของผู้รับเหมานะครับตอนนี้ก็ยังยื่นกู้ได้นะครับเพียงแค่ท่านมีหน้างานนะครับที่ให้ checker สามารถออกตรวจได้นะครับมี statement นะครับเดินนะครับสม่ำเสมอนะครับตัวนี้ก็สามารถอนุมัติได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับออกได้ทุกอาชีพได้รถกลับไปใช้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่รถเดิมรถดีสมยงคาร์เซ็นเตอร์คลิปนี้สวัสดีครับ